สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะดิฉันนะคะก็จะมาเล่าการขายของออนไลน์นะคะ ตั้งแต่เริ่มแรกเลย แล้วก็ จนมาถึงปัจจุบันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างเริ่มแรกนะคะ ก็คือขายตั้งแต่ ปีหนึ่งคือเห็นพี่คนนึงนะคะ เริ่มขายของขายบราวนี่เราก็เริ่มสนใจก็เลยทักถามพี่เขาไป ครั้งแรกก็คือแบบทำไม่เป็นเลยนะ ก็สอบถามพี่เขาไปว่าทำแบบนี้ก็ลองโพสต์ขายหน้าเฟซแล้วก็มีกลุ่มโยนออเดอร์อะเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปเรื่อยๆ เข้าถึงไปเรื่อยๆนะคะ ก็เริ่มแรกอะ เราก็ลองโพสต์ขายก่อนหน้าเฟซตัวเอง โพสต์ขายเช่น เราก็ลงรูปบราวนี่ใช่ไหมบราวนี่แล้วก็โพสต์ราคา ว่าเท่าไหร่เท่าไหร่ก็มีคนสนใจแล้วก็ทักมา เริ่มแรกก็เป็นแบบนัดรับนะคะ นัดรับก็คือการไปเจอหน้ากันแล้วก็ส่งของแล้วก็รับเงิน แล้วก็แบบส่งต่างจังหวัดก็มีแล้วก็ส่งเป็นพัสดุใส่กล่องไปนะคะ เริ่มแรกก็คือขายได้เรื่อยๆ จากนั้นพอเรารู้สึกรู้วิธีหาวิธีทาง YouTube เช่นโพสต์ตามเพจหน้า Facebook นะคะ ก็จะมีคนเมืองกาญจน์ขายของทั่วประเทศเลยทั่วจังหวัดนะคะ แล้วก็ลองไปขายดูตามเพจ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะโชว์ให้ดูตามคลิป ไปดูกันได้เลยว่าเพจเริ่มแรกโพสต์หน้าเฟซยังไงนะคะ ไปดูได้เลย
เริ่มแรกจากที่เราได้บอกไปนะคะโพสต์ตามเฟซเริ่มแรกก็คือเราโพสต์ตามเฟซของตัวเองก่อนเลย ก็คือไม่รู้นะคะ แหล่งที่มาว่าต้องโพสต์ยังไงนี่แล้วก็โพสต์ไปนะคะ นี่ แต่มันคือเก่ามากแล้วนี่อันนี้เป็น ครั้งแรกเลยนะคะ ที่เริ่มขายก็ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นบราวนี่คอนเฟกนะคะ เมื่อ1 ปีที่แล้วนะคะ นี่ประมาณนี้ เริ่มแรกแล้วก็โพสต์ตามนี้เลยเห็นไหมเห็นไหมคะนี่ เริ่มแรกก็จะขายพวกบราวนี่นี่ค่ะบราวนี่ เริ่มแรกเลยนะคะ ก็โพสต์ตามนี้ก็มีคนสนใจก็ทักมาบ้างโพสต์ในใต้โพสต์บ้าง จากนั้นนะคะ เราก็เริ่มรู้แหล่งที่แหละ เราก็เข้าตามเพจเห็นไหมคะนี่มีเพจหลายเพจมาก เพจขายขนมนี่ ครั้งแรกเราก็เริ่มโพสต์ขายตามเพจเนี่ยค่ะโพสต์ตามแบบนี้เลย แล้วก็โพสต์ราคาโพสต์รูปภาพ แล้วก็ลงไปสักพักก็จะมีคนทักมาก็คือแบบเยอะมากนะคะ เริ่มแรกเราส่งจริงขายจริงรับรองไม่มีโกงทางเขาก็เชื่อนะคะ เพราะเรามีเครดิตการขาย จากนั้นพอเราเริ่มขายได้แล้ว นี่เลยเราก็จะตั้งหน้าเฟซตั้งตามนี้นะคะ มีเก็บปลายทางเก็บปลายทางก็คือการเก็บ เงินที่ปลายทางของลูกค้าจนถึงที่บ้านเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นการรับรองว่าเราไม่โกงมีปลายทางอย่างนี้นะคะ ส่วนมากเขาก็จะให้เก็บปลายทางเนาะนี่ที่ขายอยู่นะคะ เป็นปักหมุดนะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นนะว่าเราขายของอะไรบ้างตามนี้เลย นี่นะคะ ปัจจุบันนะคะ เราก็ขายผักผลไม้อบกรอบแล้วก็ทุเรียนทอดนะคะ นี่อันนี้เป็นหลักผักผลไม้กับทุเรียนทอดนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ วิธีการโพสต์แคปชั่นนะคะ ก็เราลองไปดูในอินเทอร์เน็ตได้นะคะ พวกแคปชั่นขายของออนไลน์แม่ค้าอะไรแบบนี้นะคะ น่าจะสนใจมากกว่าเนาะและเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันเลยหน้าเพจการโพสต์วิธีการโพสต์แล้วนะคะ ต่อไปเราก็มาดูการขายบ้างเราอยากขายอะไร ตัวน้ำเนี่ยนะคะชื่อว่าน้ำนะคะตัวน้ำเนี่ยชอบขายขนมเพราะว่าเป็นคนกินอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็เริ่มขายตั้งแต่บราวนี่ คอนเฟกตามรูปที่เคยลงไปในที่เห็นในก่อนหน้านี้นะคะคอนเฟกก็คือรอบแรกอ่ะขายคือ500กว่าขวดเลยนะคะทุกคนกำไรก็คือเยอะมากบราวนี่ก็เช่นกันพอรับมาก็แบบเป็น100ชิ้น500ชิ้นพอแบบมันเริ่มที่ทำไมถึงเลิกขายพวกนั้นแล้วก็เพราะว่าส่วนมากนะคะเขาก็จะขายกันเยอะมากแล้วก็เปลี่ยนแนวทิศแนวใหม่ๆมาก็ปัจจุบันก็ขายผักผลไม้อบกรอบกับทุเรียนทอดนะคะเดี๋ยวเราก็จะแนะนำของอุปกรณ์ด้านหลังก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้างเราไปชมกันได้เลยนี่ตามนี้เลยนะคะทุกคน คือมี2ตู้นะคะก็จะน้อยมาก <laughs> ตามนี้เลยก็เดี๋ยวเราแนะนำทีละช่องก่อนเนอะว่ามีอะไรบ้างเราไปดูกันได้เลย เริ่มจากช่องแรกเลยนะคะที่ขายที่มีอยู่นี่เป็นเทปนะคะทุกคนเทปเอาไว้ติดกล่องพัสดุนะคะทำไมถึงมี3อันเดี๋ยวเราไปดูวิธีการแพ็คนะคะว่าทำไมเราถึงมี3เทปนะคะเดี๋ยวจะอธิบายแล้วก็อันนี้เป็นถุง กรอกขนมนะคะก็คือกรอกผักผลไม้อบกรอบทุเรียนทอดนะคะเรามีหลายไซส์เนาะอันนี้จะเป็นโซนน้ำหอมนะคะทุกคนก็คือของแถมที่จริงมีเยอะกว่านี้เนาะแล้วก็โซนข้างล่างนะคะนี่จะเป็น เครื่องปริ้นน้องหมีปริ้นที่อยู่นะคะเดี๋ยวเราจะมาอธิบายอีกทีแล้วก็สติกเกอร์ระวังแตกแล้วก็นี่เลยขาดไม่ได้นะคะเรากรอกขนมก็ต้องมีตาชั่งนะคะนี่แล้วก็ชั้นต่อไปก็จะเป็นที่กรอกขนมก็คือทุเรียนทอดเดี๋ยวเราจะมาสาธิตการกรอกนะคะถ้าใครสนใจการกรอกขนมนะคะก็จะมีหลายรูปแบบทั้งผักผลไม้อบกรอบแล้วก็ชั้นนี้นะคะนี่ แล้วก็จะเป็นพวกห่อใหญ่นี่นะคะเดี๋ยวเราจะมากรอกให้ดูเนาะโอเค เราไปชมแนะนำตู้กันหมดแล้วนะคะก็ที่ขายอยู่ก็คือนี่ ผักผลไม้อบกรอบนะคะเริ่มแรกก็คือไปดูตามเพจเขาก็ขายกันเยอะมากเหมือนกันเราก็หาแหล่งที่ถูกเรารับมาแบบใหญ่มากเลยนะคะ10 โลเลยแบบถุงใหญ่เลยนะคะแล้วก็เราก็แบ่งออกมากรอกเป็นถุงเล็กๆไซส์ตามขนาดอันนี้นะคะก็จะเป็นนี่1 กิโลกรัมนะคะทุกคนเอาไว้ขายส่งแล้วก็อันนี้35 กรัมนะคะขายดีพอเรากรอกปุ๊บเราก็ส่งให้ลูกค้าตัวแทนนะคะเดี๋ยวเรื่องเรามีกลุ่มด้วยนะ พูดเรื่องกลุ่มก่อนแล้วกันเนาะเรื่องกลุ่มก็คือเราก็สร้างกลุ่มในไลน์ก็เอาไว้ส่งรูปลงรูปตามอัลบั้มนะคะเดี๋ยวเราจะส่งตัวอย่างก็แบบพอเราถ่ายรูปปุ๊บสวยๆใช่ไหมเราก็เอาไปแต่งเนื้อหาให้ดูน่าสนใจน่าทานมากขึ้นก็ลงให้ตัวแทนแล้วก็เชิญตัวแทนมาอย่างเงี้ยก็เป็นการสร้างกลุ่มแล้วก็เพิ่ม รูปภาพให้ตัวแทนได้ใช้นะคะถ้าเราแบบเป็นรายใหญ่เลยนะนี่ก็ทำอยู่แล้วก็ผัก อันนี้คือยอดฮิตมากนะคะทุกคน35 กรัมนะคะราคา35 บาทแล้วก็มีเลทส่งนะคะขั้นต่ำ10 ห่อเนาะแล้วแต่เราจะคิดอันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับ ทุนที่เรามีด้วยนะคะแล้วแต่ถ้าเราแบบทุนเยอะเราก็ซื้อ10 โลมาเลยแล้วก็มากรอกขายแบบนี้นะคะนี่แล้วเราก็จะได้กำไรมากกว่าแต่ถ้าเราทุนน้อยเราก็ซื้อแบบห่อมาเลยแบบแพ็กเกจแบบนี้เลยนะคะแล้วก็มาขายโพสขายได้เลยไม่ต้องกรอกเนาะนี้ก็จะง่ายกว่ามีหลายตัวเลือก นะคะอันนี้ที่ขายอยู่ก็จะเป็นผักผลไม้อบกรอบมี11 ถึง 12 ชนิดนะคะหลักๆก็จะมีเห็ด กล้วย มันม่วงมันฝรั่งถั่วฝักยาวแล้วก็แครอท นะคะ แล้วก็มีบรอกโคลีด้วยนะ แล้วก็ หลาย ๆ อย่างขนุนนะคะ ผักผลไม้อบกรอบก็คือเอามารวมกันแล้วก็เอามาอบน้องอยู่ได้ 2-3 เดือนเลยนะคะ ทุกคนนี่น่าทานมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นทุเรียนทอดของเรานั่นเอง ทุเรียนทอดอันนี้นะคะ 30 กรัมนะคะ นี่ น่าทานมาก อันนี้เป็นขนาด 30 กรัม แล้วก็ขายปลีกขายส่งหลายอย่างเลย ก็มีคนสนใจมาก ถ้าเราขยันโพสต์มีแคปชั่น มีแหล่งที่มา มีประวัติในการส่งอย่างเงี้ย ก็ดูน่าเชื่อถือแล้วนะทุกคน มีปลายทางอย่างเงี้ย มีรีวิวบ่อยๆ ลงทุกวันรับรองก็มีออเดอร์แน่นอน มา เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการกรอกกัน ว่ากรอกยังไงนะคะ เราไปดูกันได้เลย อุปกรณ์ เริ่มแรกก็จะเป็นนี่เลยตาชั่งนะคะ แล้วก็อันที่สองก็จะเป็นถุง อันนี้เรากรอกทุเรียนทอดให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะ เพราะว่า ผักผลไม้อบกรอบเนี่ยมันจะใช้เวลานิดนึง มันจะใช้แบบเราใช้มือหยิบนะคะ แต่เราก็ใส่ถุงมือนะคะ เวลากรอกนี่มีถุงมือใส่ แล้วก็หยิบใส่ บางห่ออาจจะได้ไม่ครบ 11 ชิ้นเลยนะคะ เพราะว่ามันแล้วแต่จำนวนปริมาณที่เรากรอกขาย นะคะ ก็ทุเรียนตามนี้เลยนี่อุปกรณ์ แล้วก็ น้องทุเรียนทอด มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกรอกกันเลยเนาะ ชึบวิธีกรอกง่ายๆ เราก็ตั้งอุปกรณ์ก่อนนะ แค่นี้นะคะก็จะเป็นการกรอกนะคะ ถ้าเราไม่อยากกรอกอ่ะเราก็ซื้อแบบกรอกมาเลย แต่เราซื้อมาแบบกรอกเพราะว่ามีออเดอร์เยอะมากนะคะ เราก็มากรอกแล้วก็ได้กำไรมากกว่าเนาะ นี่วิธีการกรอกง่ายค่ะ เราจะใช้ถุงอะค่ะ จะมีหลายแบบนะ ถุงซิปล็อกหน้าใสแบบตั้งได้ แบบตั้งไม่ได้ก็มีนะคะ แต่เราใช้แบบตั้งได้นะคะ ให้มันดูแบบน่าทานแล้วก็หยิบง่ายสะดวกมากขึ้นเนอะเราก็เริ่ม อันนี้คือห่อสีนี้ 20 กรัมนะคะ ห่อสีทองที่เราโชว์ก่อนหน้านี้เป็น 30 กรัม นี่เราก็ชั่งเลย 20 กรัมแล้ว เราก็ปิดซิป ขั้นตอนต่อไปง่ายมากก็คือติดสติกเกอร์ข้างหน้าเนี่ยนะคะ ให้น้องมันดูน่าทานแล้วก็ความสนใจมันมากขึ้นเนาะตามนี้กรอกให้ดูอีกรอบนะคะ การใส่เราก็เลือกใส่หน่อย ถ้ามันมีชิ้นน้อยๆอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ใส่แล้วก็เอาชิ้นใหญ่มาผสมให้ดูแบบดูเยอะๆนะคะ การกรอกมันก็เป็นตัวช่วยได้เหมือนกันนะคะทำให้ดูแบบแน่นๆหนาๆอย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้ 20 กรัมเนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ติดสติกเกอร์นะคะ อย่าให้ผู้ช่วยติดมีผู้ช่วยด้วยนะคะเด็กน้อย ก็จะประมาณนี้ เวลา เรากรอกเสร็จใช่ไหม เราก็เก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อย สมมติอันนี้คือตัวอย่างการกรอกนะคะ ถ้าเราอยากกรอกก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ นี่เราก็เก็บอุปกรณ์ ถ้าเรากรอกเสร็จแล้ว วันนี้ พอเรามีออเดอร์มาเนี่ย พอเราขาย พอเรากรอกเสร็จ เราก็จะโพสต์หน้าเฟซของเรานะคะ ตามที่เราอยากโพสต์คิดแคปชั่นขึ้นมา คิดแคปชั่นในการโพสต์เนาะ ตัวอย่างเช่น โพสต์หน้าเฟซก็เอารูปภาพขึ้นมาหนึ่งรูป เนี่ยรูปภาพนะที่เราถ่าย อันนี้เป็นทุเรียนทอด ขนาด 20 กรัม ปลีก 25 บาท เปิดบิล 10 ห่อ ตึ๊ดๆ อะไรก็ว่าไปนะคะ หอมกรอบอร่อยไม่เหม็นหืน อย่างนี้นะคะ น้องเได้เป็นเดือนนี่ก็เป็นการโพสต์สินค้านะคะ ถ้าใครสนใจเขาก็ทักมาโพสต์หน้าเฟซบ่อยๆ โพสต์ทุกวันมีออเดอร์มีรีวิว รีวิวไม่ใช่เฉพาะรูปภาพเท่านั้น เราก็จะเป็นวิดีโอในการพูดด้วย เช่น เราลง story เราก็เป็นวิดีโอนะคะ ก็จะเป็น ออเดอร์ผักผลไม้อบกรอบตามนี้นะคะ ก็จะมีออเดอร์วันนี้ขอบคุณทุกๆออเดอร์นะคะ ที่สั่งเข้ามาอย่างนี้ก็เป็นการโพสต์รีวิวของเราเข้าไปในตัวด้วย แล้วก็ขอบคุณลูกค้าว่าเราส่งจริงนะ มีกล่องมีของพร้อมตามนี้นะคะ ส่วนวิธีการแพ็คของก็ง่ายๆเลย มีวิธีป้องกันการกระแทกด้วยนะคะ เพื่อว่า safe ในกล่องเพราะว่าไม่รู้ขนส่งจะโยนหรือไม่โยน ในกรณีของเขาก็มีเหมือนกันนะคะ ก็ป้องกันไว้ เดี๋ยวเราไปดูวิธีแพ็คกันได้เลย
เรามาดูขั้นตอนในการส่งของกันนะคะการแพ็คของ วิธีง่ายๆเลย ถ้าเรามีออเดอร์มา เราเตรียมขนาดกล่องนะคะ ให้พอดีกับออเดอร์ที่ลูกค้าสั่ง เนาะเราก็แพ็คตามนี้ เทปเริ่มต้นเลย ข้างต้นที่พูดไปมี3เทปนะคะ เราก็จะใช้สีขุ่นก่อน อันนี้ทางร้านน้ำก็ทำแบบนี้นะคะ ร้านอื่นไม่แน่ใจเนาะว่าทำแบบไหน แล้วก็ติดเป็นแนวยาวแบบนี้ก่อนนะ ปึ๊บติดเสร็จก็พลิกนะคะ ติดตรงนี้ด้วยนะคะ หัวท้าย ทำไมต้องติด ก็กันคน มาแกะของเนาะป้องกันไว้ติดหลายๆที่เป็นการ save นะคะทุกคน เคยมีกรณีแบบนี้ด้วยนะคะ เราก็ทำอะไรไม่ได้ นี่แล้วก็เทป ติดทับแนวยาวอีกทีนะคะ เพื่อเป็นการรู้ว่าอันนี้เป็นของเรา ถ้ารู้ว่ามีคนแกะของขาด แล้วติดเทปสีขุ่นแต่ไม่ใช่เทปอันนี้ทับข้างบน เราก็จะรู้ทันทีว่า เอ๊ะมีคนแกะของของเรานี่ อะไรประมาณนี้นะคะ นี่ ปึ๊บ เสร็จ ด้านล่างนะคะ แล้วก็พลิกมาด้านบนก็คือแพ็คของของน้ำนะคะ ก็จะแพ็คแบบนี้ใช้บับเบิ้ลวางด้านล่างก่อน นี่ตัดมาเราก็กะปริมาณเอานะ แล้วก็วาง ให้มันแผ่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็วางขนม อันนี้เป็นการจำลองการแพ็คของนะคะทุกคน นี่เราก็วางฟึบฟึบ วางเรียงให้มันดู ไม่รกจนเกินไปนะคะ10ห่อ อย่างอันเนี้ย10ห่อผักผลไม้อบกรอบเนี่ยค่ะ10ห่อมันก็จะวาง ไซส์กล่อง C ได้พอดีเลย นี่ลองดูนะฟึบฟึบ 5โอเค ตามนี้ และเราก็จะปิดด้วยน้องบับเบิ้ลอีก1ทีนะคะ ฟึบฟึบ นี่นะคะปิดไว้ข้างหน้าแบบนี้ กันกระแทกทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างเลยตามนี้ นี่นะคะแล้วก็เราไม่ลืมของแถม ของแถมก็จะเป็นน้ำหอมนี่ เราก็ใส่นะคะใส่ถุงกันหกด้วยนะคะทุกคนถ้าเราแถมเป็นของน้ำนะคะเป็นชนิดของเหลวนี่ แล้วก็วางฟึบอ่ะ มาถึงขั้นตอนการปริ้น นี่เราใช้พี่หมีน้องหมีปริ้น ก็อันนี้คือแบบเรียงขั้นตอนที่น้ำได้ทำเลยนะคะตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้ายน้ำก็จะทำแบบนี้การปริ้นนะคะเปิดน้องหมีออกมาอันนี้ก็คือไปช็อปกันได้นะคะที่ Lazada ราคา700 บาทหลักพันก็มีนะคะทุกคนอันนี้ซื้อมาหลัก700 บาทเป็นช่วงลดโปรโมชั่นพอดีเรามาดูวิธีการปริ้นน้องหมีกันนะคะ นี่นะคะก็เป็นการจำลอง ที่อยู่นะคะถ้าเราไม่มี เครื่องปริ้นเราสามารถเขียนเอากระดาษแปะตรงนี้นะคะอันนี้ก็เป็นชื่อผู้รับผู้ส่งตามนี้เนาะถ้าเรามีเครื่องปริ้นเราก็ใช้เครื่องปริ้นให้เป็นประโยชน์สิคะนี่ปริ้นชื่อผู้ส่งก่อน แล้วก็ปริ้นปึ๊บน้องเครื่องปริ้นก็จะปริ้นชื่อที่อยู่ของเรามาตามนี้ทำไมถึงไม่มีชื่อที่อยู่เราเอ้ยไม่มีที่อยู่เราเพราะว่าเราส่งบ่อยๆนะคะเขาจะรู้ที่อยู่เราผู้ส่งส่วนมากก็จะใช้แค่ชื่อกับเบอร์เท่านั้น ส่วนผู้รับนะคะก็จะ มีชื่อที่อยู่ครบถ้วน สมมติ ชื่อที่อยู่ปริ้นมาแล้วอันนี้เป็น COD COD คือ การเก็บปลายทางนะคะเราก็จะถ้ามีลูกค้าเก็บปลายทางเราก็ปริ้น เงินจำนวนที่เราตกลงไว้ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องปริ้นก็มีแค่ชื่อผู้ส่งกับผู้รับแค่นี้นะคะทุกคน
เราก็จะลอง
ส่งที่อยู่ปริ้นที่อยู่มาแล้วนะคะตามนี้เลย นี่เราก็วางแล้วก็จะมีพอน้ำแพ็คเสร็จนะคะน้ำก็จะเอาวิดีโอ กล้องนะคะมาถ่ายรูปเป็นวิดีโอแล้วก็รีวิวประมาณว่า รอบส่งวันนี้นะคะก็จะเป็นผักผลไม้อบกรอบนะคะ10ห่อนะคะขอบคุณออเดอร์วันนี้ด้วยนะคะก็นี่อันนี้ก็คือจบ การลงรีวิวการส่งของนะคะว่าเราส่งจริงก็คือลงในสตอรี่อย่างเงี้ยทุกวันถ้ามีออเดอร์มีส่งของก็จะประมาณนี้ อ่ะต่อไปแพ็คปิด เราก็ปิดตามปกติเอาที่อยู่ออกมาด้วยนะคะเอาไว้ติดหน้ากล่อง ใช้เทปขุ่นเหมือนเดิม เริ่มแรกเลยนี่ ชึบ
น้ำ
นี่ปิด
ก๊อฟ
แล้วก็ปิดหัวท้ายเหมือนเดิมนะคะ เราจะไม่ใช้แตงยูปิดข้างบนแล้วนะ เราจะใช้เทป สีแดงแทน เทปที่3ก็คือเทประวังแตกนะคะ นี่ ก็ติดข้างหน้ากล่อง ติดทับตรงกลาง ปึ๊บ แล้วก็ติดตรงนี้ นี่ นะคะ ตามนี้ เป็นประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวเรามาติดที่อยู่ ที่อยู่ก็จะแยกเป็น2อันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตัดครึ่งหนึ่งไว้ติด มันจะมีเทคนิคการติดอยู่ ถ้า COD อ่ะ ถ้ามี COD อ่ะ น้ำจะติดตรงนี้ ตรงนี้เลยนะคะ นี่ ถ้าชื่อผู้ส่งก็จะติดบนมุมซ้าย ก็คือมีชื่อผู้ส่งอยู่แล้วนะคะ นี่ แล้วก็ชื่อผู้รับก็จะอยู่ด้านล่างขวา ตามนี้ก็วิธีการแพ็คของก็ง่ายๆ แล้วก็ประสบการณ์ที่น้ำทำมาทั้งหมดนะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคน ค่ะก็จบไปแล้วเนาะก็คือการขายตั้งแต่ครั้งแรกเล่านะคะ ว่าทำไมถึงมาขายของ มันก็เป็น วิธีการที่เราแบบเวลาว่างเราก็มาทำแพ็คของเนี้ยก็มีความสุขได้เหมือนกันนะคะ นี่ ตามนี้เลย ก็ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมก็รับชมนะคะ ก็ ใครสนใจก็ไปลองขายกันได้นะคะ แบบเอาแบบง่ายๆก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นพวกนี้เนาะ ก็จะมีพวกของใช้ก็มีนะคะ สบู่อย่างเงี้ย อย่างอื่นหลายๆอย่างก็ลองไปทำดูได้นะคะ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ของน้ำนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะ